สวัสดีค่ะเด็กๆ และในหน่วยนี้นะคะ ครูมิ้วก็จะพาเด็กๆไปเรียนกับหน่วยที่มีชื่อว่าผักแสนอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าด้านในเนื้อหานะคะ ผักแสนอร่อยคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ค่ะก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับผักค่ะ ว่าผักคืออะไรนะคะ ผักนะคะก็คือพืชค่ะที่มนุษย์นำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประกอบเป็นอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งผักแต่ละชนิดเขาก็จะมีประโยชน์หรือ ความพิเศษในการนำมาทำเป็นเมนูอาหารที่แตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็เลือกได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ที่เราอยากจะ ทำเพื่อประกอบอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนนะคะเกี่ยวกับผักที่กินได้ทั้งฝักแล้วก็กินได้ทั้งผลเลยนะคะ ว่าจะมีผักชนิดไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ ผักที่กินได้ทั้งผลเลยก็คือ พริกนั่นเองค่ะ พริกก็สามารถรับประทานได้ทั้ง เป็นไงลูกทั้งเม็ดเลยใช่ไหมคะ ทั้งผลเลยก็คือเราแค่ตัดขั้วนะคะ หัวสีเขียวๆของเขาออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อย เราก็สามารถนำพริกมาประกอบ เป็นอาหารได้แล้วนั่นเอง เพิ่มรสชาติของอาหารได้ด้วยค่ะเด็กๆ อย่างที่สองค่ะ ผักที่กินได้ทั้งผลนะคะ ก็คือมะนาว เราก็จะนำน้ำของมะนาวนะคะ มาคั้นแล้วก็เป็นไงคะ มาปรุงเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับเมนูอาหารนะคะ ใครชอบเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะคะ เพิ่มความ เข้มข้น เพิ่มรสชาติอาหารให้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่สามเด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าคืออะไร ตอบได้ไหมคะ เขาเรียกว่ามะเขือ เด็กๆพูดสิลูก มะเขือ ค่ะ มะเขือนะคะ อันนี้มะเขือเปราะนะคะ เอาไว้สำหรับแกงนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกผัดก็ได้นะคะ เขาก็จะนำมะเขือเป็นส่วนหนึ่งของเมนูอาหารนั่นเองค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ เด็กๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมคะ ผักชนิดนี้ชื่อว่า ถั่วฝักยาว เด็กๆพูดสิลูก ถั่วฝักยาวนะคะ ก็สามารถรับประทานได้ทั้งฝักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นำมาผัดใช่ไหมลูก หรือว่าจะมาจิ้มน้ำพริกก็ทำได้ค่ะ ต่อไปค่ะอย่างสุดท้ายคือแตงกวาใช่ไหมลูกพูดสิลูกแตงกวา อ่าแตงกวาก็สามารถรับประทานได้ทั้งผลเลยนะคะไม่ต้องปอกเปลือกนะลูก แต่ว่าบางคนนะคะเขาก็เพิ่มความอยากเพิ่มความสวยงามนะคะให้กับเมนูอาหารเขาก็มีการปอกเปลือกนิดนึงนะคะแล้วก็นำมาตัดเป็นแว่นๆนะคะแล้วก็นำมาตกแต่งจานอาหารได้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมารู้จักกับผักที่กินได้ทั้งใบเลยเด็กๆลองทายสิคะว่าผักที่สามารถกินได้ทั้งใบนั้นนะคะมีอะไรบ้าง อ่ามีผักเคยเห็นไหมคะ ผักคะน้าเด็กๆพูดสิลูก ผักคะน้า อ่าผักคะน้าก็สามารถรับประทานได้ทั้งใบเลย ต่อไปค่ะผักอะไรเอ่ย ผักบุ้งนั่นเองนะคะผักบุ้งก็ไม่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้งแกงผักบุ้งก็สามารถรับประทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ เคยเห็นไหมคะ ผักชนิดนี้คือ ผักกาดขาว ผักกาดขาวอ่าเอามาต้มจืดเอามาผัดก็สามารถรับประทานได้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งตัวเขาเลย อย่างสุดท้ายเคยเห็นไหมคะเด็กๆเรียกว่าผักชีนะคะผักชีก็เอาไว้ทำไมเอ่ย โรยหน้าตกแต่งหน้าอาหารนะคะให้ดู น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะเพิ่มความหอมของอาหารได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่กินได้ทั้งใบเลยนะลูกนะ ต่อไปค่ะก่อนที่เราจะรับประทานผักใช่ไหมลูกเราก็ต้องมีการทำความสะอาดผักเพราะอะไรเด็กๆทราบไหมคะทำไมเราต้องทำความสะอาดผัก อ่าเพื่อ ล้างสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในผักใช่ไหมคะเวลาเขาปลูกผักบางทีเขาก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงใช่ไหมคะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเขานะคะล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะล้างหลายๆครั้งเลยนะคะ เพื่อให้สารเคมีที่อยู่ในผักนั้นเป็นไงคะ อ่าหมดไปหายไปนั่นเองเมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมลูกเราก็จะถึงเอามา อ่านำมาประกอบอาหารได้เก่งมากค่ะ และประโยชน์ของผักนะคะเด็กๆไหนลองตอบคุณครูสิคะว่าประโยชน์ของผักมีอะไรบ้าง ทำให้ร่างกาย อ่า ร่างกายแข็งแรงค่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มาอยู่กับเรานะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเป็นไงคะ เจริญเติบโตสมวัยนะคะ หน้าตาก็จะแจ่มใส ผิวพรรณก็จะสวยงาม ใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าผักนะคะ มีเกลือแร่แล้วก็วิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย แล้วก็ผักบางชนิดเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะคะ เป็นไงคะ ประโยชน์ของผัก ใครที่ยังไม่ชอบรับประทานผัก ลองรับประทานผักดูนะคะ ผักมีประโยชน์ เริ่มจากรับประทานทีละน้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ ในหนึ่งวันเด็กๆควรรับประทานผัก ในทุกๆมื้อเลยนะคะ รับประทานผัก ได้เยอะๆยิ่งดีต่อร่างกายของเด็กๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมี อ่า มีเกมมาให้เด็กๆลองทายกันดูค่ะ เด็กๆเห็นที่หน้าจอไหมคะ อ่า หน้าจอของเด็กๆนะคะ คุณครูก็ ให้เด็กๆดูว่าคือเมนูอะไร ไหนเด็กๆตอบคุณครูสิคะ ทราบไหมเอ่ย อ่า เมนูนี้นะคะ มีชื่อว่า ผัดผักบุ้ง อ่า เด็กๆช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะว่าผัดผักบุ้งนะคะ คือข้อ A ข้อ B หรือข้อ C ใครตอบได้เอ่ย ผักผักบุ้งนะคะ คือข้อ A ข้อ B หรือข้อ C เก่งมากเลยค่ะ คำตอบคือข้อ A นะคะ ข้อ A คือผักบุ้งนะคะ เราก็จะนำมาประกอบอาหารนั่นเองค่ะ เป็นผัดผักบุ้งนะคะ ต่อไปเราไปดูเมนูที่สองกันเลยค่ะ อ่า เมนูที่สองนะคะ เด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่า คือเมนูอะไร เคยเห็นไหมคะ เมนูนี้นะคะ มีชื่อว่า ผักกาดขาวนั่นเองค่ะ ต้มจืดผักกาดขาว เด็กๆช่วยคุณมิวหาหน่อยค่ะว่าผักกาดขาวคือข้อ A ข้อ B หรือข้อ C อ่า คำตอบก็คือข้อ ข้อ C นั่นเองค่ะ ผักกาดขาวค่ะ เก่งมากเลย จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ หน่วยผักแสนอร่อยใช่ไหมคะ คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กด้วยนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆบอกผักที่ชอบรับประทานนะคะ จำนวนสามอย่างนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำใบงานนะคะ ในหน่วยผักนะคะ เล่มใบงานตามหน่วยการเรียนรู้เลย ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูแล้วก็ เพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับผักแสนอร่อยนะคะ ไปเยอะแยะเลย เมื่อทราบแล้วก็อย่าลืมรับประทานผักทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ วันนี้ครูมิ้วไปก่อนสวัสดีค่ะ